มันเออเลยอี ครับกินข้าวแรง ป่นปลา
นะเปล่าไปเบิ่งน้องไหม แม่งเหรอ
นี่คือป่นปลา แกงหน่อไม้ครับ ตำเมา
ต้มยำ
กินไหมโป้งกินเลย
ต้มยำ
มันกินอยู่
ต้มยำ
แซ่บป่ะนี่
แซ่บอยู่
ยำ นี่ห้องเฮียงเนาะทะเล ใส่พริกนี่ใส่ป่ะ
กินบ่ได้ข้อย
มีเด็กพริกด้วย
มีผักขา
เป็นเอา
บ่ถือกันกับผักขา
นี่บ้านนอกฮะบอก
กับบักจัน จันก็บ่ได้
พริกยังไม่เป็นแล้ว
แซ่บอยู่
ขายดีเป็นขาหมู
อันแล้วแม่นคักนี่
ใส่ตันครับ
บาด ยังไง
รับในห้องอะ
ถึงหวันถึงเกิด
เป่าแถบอีสานมาแล้วครับ ไปอยู่พ่อสองมือ ฝนตกหนักว่าสัน ลูกพี่พาขนของกลับเลย
บาดเอิน พี่พามันอุ้มมายางพี่ข้างนอกพี่
น้ำตาไหลพากพากพาก
ยางไปเรียนที่นั่นที่นี่น่ะ
เป็นอยู่นำหมู่บ้านนี่คือสิย่าง
ยางแล้ว
สามคุ้มเลย
ยางแล้ว
ถ้าเป็นหมู่บ้านก็ ลุงป้านาอามาเอาพัดกันเอานะบัดนี้โยนกันไปโยนกันมาเห็นนะบัดนี้
ไอ้มันนี่มันยังไงแท้
เออ
มาเรียนน้ำเนี่ย
พวกเรา
คุกใช้คุม
ผ่านสิรับต่างอากาศบัดนี้
เอาบอกอันนี้ไหม
เมียนเลยนะ มึงจากแนวแซ่บน้ำปอมมึงไงเนาะ แกงน้ำใหม่มานี่
ต้องมีผักขา
มา
กินปูพื้นน่ะขึ้นปั๊บรถแล้ว เข้ามาเต็มตัวเลย
เป็นหยัง
เนาะ ใส่ปูพอมั้ย
ใส่หยังกะซัง พอจะมีผักขาข้อยบ่กินเลย
เอา หัวต่ำมันพี่บ้า
โอ้
<laughs> ไม่อย่างกัน
คนละเรื่องเลย
เบิ่ง คำล็อกจ๊อก
เดตอเอเต บอเอเบ ปอเอ
หลับครับ บ่แม่นหลับเด้อครับ
เอ
แม่มันหลับ
ขอเอเค
รอเอเล
โอ้ยอย่ามา
ไปเบิ่งพ่อ
จังหวะ
เฮ้ย
ชอ ชอ ชอเอเช ชอเอเช ทอเอเท พอเอเพ ก็เว่าถือกี่แล้วน่ะ
ถือ
เอเฟ
ธนาคารเก่งแล้วนี่คนอ่านทุกมือสิโอ้ยได้เลยแล้วคนบอกว่าขันสอบที่หนึ่งวันที่สองยังมีชื่อให้
บรรยากาศครับ
ได้ที่ 10 เนี่ย 11 คน
งอเอ
อยู่หน้าร้าน
ชอเอ
มักเบ้ากันแล้วกัน
ทอเอเท นอเอเนพอเอเพ
ออกนานทั่วไหมครับ คลิปหน้า เดี๋ยวจะนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว เมื่อคืนเดิกพอตี 4 เมื่อคืนนี่
กูว่าจะมา